สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องโชคดีดอนยูทูปนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ วันนี้ 27 สิงหาคม 2565 1 ทุ่มครับมาพบกับท่านผู้ชมครับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคนทุกท่าน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินเข้าวันที่ 1 กันยาตามปกตินะครับเข้าเท่าไหร่ก็ดูในคลิปนี้นะครับ ในขณะเดียวกัน ก็มีหลายท่านที่บัตรหมดอายุ ในเดือนกันยายนนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่ก็ยังสามารถ ใช้ได้นะครับบัตรหมดอายุก็ยังใช้ได้นะครับ ข้อมูลจาก ศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ได้บอกว่า ในรายที่มีวันเดือนปีที่ระบุวันหมดอายุอยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ที่ระบุว่า 09/22 นั้นก็คือบัตรหมดอายุเดือนกันยายน 2515 ส่วนในรายใดที่บัตรหมดอายุ 10/22 นั่นก็คือบัตรหมดอายุเดือนตุลาคม 2565 แล้วก็มีบางคน ยังไม่หมดอายุแต่จะหมดอายุปีหน้าเช่น 09/23 09/23 หมายถึงเดือนกันยายนปี 2023 หรือปี 2566 อันนั้นช่วงนี้ยังไม่หมดแต่จะหมดปีหน้า กลุ่มบัตรที่จะหมดปีหน้าไม่มีปัญหา แต่กลุ่ม บัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่จะหมดอายุเดือนกันยาตุลาที่จะถึงนี่ก็รู้สึกกังวลเอ๊ะเราจะไม่ได้ไปขอออกบัตรใหม่ หรือเปล่าบัตรจึงจะใช้ได้นะครับ ศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบอกว่าไม่ต้องไปทำบัตรใหม่ทั้งสิ้นนะครับ บัตรเดิมนี่แหละแม้วันหมดอายุมันโชว์ว่าหมดอายุแล้วในเดือนกันยา65ในเดือนตุลา65นี่ เงินก็ยังเข้าบัตรตามปกติและบัตรก็ยังใช้ได้นะครับแม้บัตรหมดอายุแล้วก็ยังใช้ได้ ศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบอกอย่างนั้นแล้วก็บัตรนี้จะใช้ได้ไปเรื่อยๆ จนกว่าการลงทะเบียนใหม่จะแล้วเสร็จนะครับ ซึ่งการลงทะเบียนใหม่จะเริ่มลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐใหม่นี่5 กันยายน 65 ถึง 19 ตุลาคม 65 และเมื่อลงทะเบียนใหม่เสร็จแล้วเขาก็จะมีการตรวจสอบสิทธิ์ว่าใครได้รับสิทธิ์ไม่ได้รับสิทธิ์ เขาจะประกาศสิทธิ์นู่นแหละครับประมาณ ใกล้ๆมกรานู่นแหละ พอประกาศว่าใครได้รับสิทธิ์คนที่ลงทะเบียนใหม่นี่คนที่ได้รับสิทธิ์ก็ไปยืนยันตัวตนด้วยบัตรประจำตัวประชาชนสมาร์ทการ์ดที่ธนาคารธกส.ออมสินกรุงไทย คนไม่ได้รับสิทธิ์ก็อุทธรณ์ไปตามขั้นตอน ทีนี้เมื่อมีการยืนยันตัวตน รับสิทธิ์แล้วทางกระทรวงการคลังก็จะประกาศว่าผู้ได้รับสิทธิ์ให้ไปใช้สิทธิ์ ทางบัตรประจำตัวประชาชนสมาร์ทการ์ดแทนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโดยจะเริ่มใช้วันที่เท่าไหร่อะไรยังไงนั้นกระทรวงการคลังจะประกาศคาดว่าจะเป็นเดือนกุมภาพันธ์ 2516 จึงจะใช้บัตรประจำตัวประชาชนแทนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิม เพราะฉะนั้นบัตรเก่าแม้ว่าจะหมดอายุไปแล้วก็ยังใช้ได้ทุกเดือนไป กันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกราไปโน่นแหละครับ คาดว่ากุมภา66 จึงจะไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพราะนั้นบัตรเก่าจะใช้ได้ถึงมกรา66กุมภาก็ยกไปใช้ทางบัตรประจำตัวประชาชนสมาร์ทการ์ด เพราะนั้นผู้ที่มีบัตรเก่าก็ใช้สิทธิ์ไปเรื่อยๆแต่ขณะเดียวกันก็อย่าลืมไปลงทะเบียนนะครับเพราะว่า เขาลงทะเบียนทั้งคนที่มีบัตรเดิมอยู่แล้ว และคนที่ยังไม่เคยมีบัตรก็ต้องลงทะเบียนใหม่ใครไม่ลงทะเบียนไม่ได้รับสิทธิ์นะครับส่วนใครลงทะเบียนเขายังมีการตรวจสอบอีกว่าเป็นไปตามคุณสมบัติไหม ใครเป็นไปตามเกณฑ์ก็ได้สิทธิ์ใครไม่เป็นไปตามเกณฑ์ก็ไม่ได้รับสิทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นบัตรเก่ายังใช้ได้นะครับ เงินจะเข้า1กันยายน2515มาดูครับเข้าอะไรบ้าง ก็จะมีวงเงินรูดซื้อสินค้าปกติ200 300ใครเคยได้เท่าไหร่ได้เหมือนเดิมตามปกตินะครับ ทีนี้จะมีวงเงินเพิ่มกำลังซื้อเข้ามาให้พิเศษอีกเพิ่มเข้ามาให้200ทำให้คนที่มีวงเงินซื้อสินค้าปกติ200เมื่อได้วงเงินเพิ่มกำลังซื้ออีก2ก็กลายเป็น4ซื้อสินค้าได้ทั้งเดือนกันยายนใน400เริ่มใช้ได้1กันยายนเป็นต้นไปครับในขณะที่ผู้มีวงเงินปกติ300ได้เพิ่มกำลังซื้อเข้าไปอีก2ก็เป็น500ซื้อสินค้าได้ทั้งเดือน500นะครับ และวงเงินเพิ่มกำลังซื้อ200นี้ก็จะเข้า1ตุลาอีกเขาจะให้อยู่2เดือนนะครับ หลังจากนั้นเดือนพฤศจิกาธันวาไปก็จะเข้าเฉพาะวงเงินรูดซื้อสินค้าปกติ หรือทางรัฐจะเพิ่มให้อยู่ก็รอฟังข่าวต่อไปนะครับ เบื้องต้นมี2เดือนนะเพิ่มกำลังซื้อนี่1กันยากับ1ตุลานะครับ และก็วงเงินอื่นๆที่ยังเคยได้ตามปกตินั้นได้ตามปกติ เหมือนที่เคยได้ทุกเดือนแหละครับค่ารถ500ค่าแก๊สเข้าตั้งแต่1กรกฎาคม65ครับ ถ้าใช้ไปแล้วในเดือนกรกฎาคมและเดือนสิงหาเดือนกันยาก็ไม่เหลือวงเงินให้ใช้แต่ถ้าใครไม่ใช้กรกฎาไม่ใช้สิงหากันยาก็เหลือวงเงินให้ใช้ต้องใช้ภายในเดือนกันยาครับถ้าไม่ใช้ตัดนะครับ100 บาทต่อ3เดือนวงเงินที่เข้าวันที่1กันยายนกดเงินสดไม่ได้นะครับเป็นวงเงินที่เก็บสะสมในบัตรก็ไม่ได้ เป็นวงเงินรูดซื้อสินค้าอย่างเดียวและใช้บริการ กับเครื่องรูดนะครับแต่ก็ เริ่มใช้ได้1กันยาถึง30กันยายนนะครับ ส่วนวงเงินในเดือนกันยายนได้เหมือนเดิมทุกประการ15กันยายนได้เงินเข้าบัตรผู้สูงอายุ100 บาท50 บาทตามเกณฑ์นะครับกดเงินสดได้18กันยายนนะครับเงินคืนค่าน้ำค่าประปาตามเกณฑ์นะครับ18กันยายนก็มีเงินเข้ากดเงินสดได้นะครับ22กันยายนผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินก็เข้า200นะครับเป็นเงินของเดือนกันยายนก็กดเงินสดได้นะครับ ทั้งหมดก็คือเงินเข้าวันที่1กันยาและ ทุกๆวันที่มีเงินเข้าเดือนกันยายนนั้นยังเข้าปกติเหมือนเดิมทุกประการครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
หากต้องเบิดค่าเพียงเพราะว่า อ้ายจนดำคักแท้ ใจหน้ามน น้องทนรวมทางบ่ไหว คืนวันเก่าก่อนน้องยังป้อนคำหวานช่ำใจ บอกรักกัน ตลอดไป จะอยู่ในทุกๆเหตุการณ์